หากคุณกำลังตามหารถ SUV ที่เหมือนย้อนเวลากลับไปในวันที่เพิ่งออกจากโชว์รูม วันนี้คุณเจอแล้วครับ นี่คือ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบห้า สีน้ำเงินสวยสะดุดตา ที่เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงครับ ความพิเศษที่หาได้ยากที่สุดคือ เลขไมล์แท้เพียง หกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับ ซึ่งเฉลี่ยใช้งานน้อยมาก และที่สำคัญคือผ่านการเข้าเช็คเซอร์วิสมาทุกระยะ ในราคาที่เป็นเจ้าของได้ง่ายที่สุด เพียง สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ ความสมบูรณ์ของคันนี้บอกเลยว่า สวยเดิมทุกจุดครับ ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยเบาะหนังคุณภาพดี ดูแลรักษาง่าย มาพร้อมฟังก์ชันที่ครบครัน ทั้งปุ่มกดสตาร์ทอัจฉริยะ ระบบ Keyless Entry และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมระบบ Cruise Control ที่ช่วยให้การเดินทางไกลสะดวกสบายขึ้นมากครับ ด้านเทคโนโลยีก็จัดมาให้ครบ ทั้งหน้าจอวิทยุสัมผัสพร้อมกล้องมองหลังขณะถอยจอด และไฟหน้าแบบ Daylight ที่เพิ่มความปลอดภัยและดูทันสมัยอยู่เสมอครับ เรามอบความมั่นใจให้คุณด้วยกุญแจรีโมทและกุญแจสำรองที่ครบชุด พร้อมให้คุณขับกลับบ้านได้ทันทีครับสำหรับเรื่องการเงินบอกเลยว่าคุ้มที่สุด เครดิตดี ฟรีดาวน์ศูนย์บาท จัดไฟแนนซ์ได้สูงถึง สี่แสน บาทครับ เลือกผ่อนสบายๆ ยาวๆ ถึง แปดสิบสี่ งวด เพียงเดือนละ หกพันสองร้อยสี่สิบแปด บาทเท่านั้นครับ ใครที่มองหารถครอบครัว สภาพนางฟ้า ไมล์น้อยประวัติใสขนาดนี้ แอดไลน์ทักมานัดชมรถจริงได้ทันทีครับ รถสภาพนี้ไม่ได้มีหลุดมาบ่อยๆ แน่นอนครับ